ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูโปรตีนพี่น้องเป็นโปรตีนสูงนะครับเนาะเป็นต้มไข่พะโล้พี่น้องพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะแล้วก็มีผักกาดดองพี่น้องแกมผักกาดดองมาพี่น้องบ่หลายอย่างผมแซ่บๆนำกันคำแรกแหกมัน โปรตีนสูงพี่น้อง <laughs> มา โอ้ ฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มย่างเด็ดพี่น้อง แกมผักกาดดองเขาก็ยากเลย พริกกระเทียมพี่น้อง เข้ากันขนาดเลย มา นี่เป็นหน่วยเลยพี่น้อง <laughs> ลองมึงกันนะ หอมครับ หอม เครื่องพะโล้ มา พี่น้อง เนื้อละคำ <laughs> แซ่บไปเรื่อยพี่น้อง สิหมดเหรอ <laughs> มีประโยชน์นะครับ ไข่ต้ม โปรตีนสูง ขอแบ่งพี่ก่อน <laughs> พี่น้อง กินคำใหญ่ได้มันแค้น <laughs> มา ผู้ท้าย ท้ายสุด เนี่ยก็ไปเป็นหน่วยเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากเพื่อนไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติมาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม